สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็คือ จะมาเล่าเรื่องนะครับในส่วนของโครงการคนละครึ่งนะครับ ซึ่งเชื่อได้เลยว่านะครับ ปัจจุบันเนี่ย ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ โครงการนี้นะครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยได้เริ่มมาสักพักแล้วนะครับ สักพักแล้วนะประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว นะครับ โครงการนี้เนี่ย ทางฝั่งประชาชนก่อนนะครับ พูดถึงฝั่งประชาชนก่อนเนี่ย ต้อง มีการลงทะเบียนนะ ซึ่งจำกัดอยู่แค่ สิบ ล้านสิทธิ์เท่านั้น นะครับ ปัจจุบันเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยอาจจะมีการต่อ ไปอีกนะครับ หรือเปล่านะเดี๋ยวต้องรอฟัง ก็จะมีนะครับในส่วนของ ฝั่งคนที่จ่ายเงิน และก็ฝั่งคนที่ใช้เงิน ก็จะแบ่งเป็นฝั่งของร้านค้า และก็ฝั่งของประชาชนทั่วไปนะครับ ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนและได้รับสิทธิ์ ในส่วนของคนที่มีสิทธิ์เนี่ยเขาจะได้สิทธิประโยชน์ นะครับ ที่รัฐบาลช่วยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่านะครับจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันต่อคน และก็ได้อ่า สามพัน บาทนะทั้งหมดนะมูลค่าของมันเนี่ย ตลอดอายุของโครงการนี้ นะครับ การใช้จ่ายนะครับ โครงการเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หกสาม นะ นะครับ การใช้สิทธิ์ก็จะใช้กับร้านค้าทั่วไปได้เลยที่เขาได้ลงทะเบียนไว้ นะครับ ก็คืออย่างเช่นร้านอาหารทั่วไปนะครับ ร้านเครื่องดื่ม นะครับ ชำระนะครับก็คือถ้าฝั่งประชาชนเนี่ยต้องโหลดแอปเป๋าตังมานะครับ แล้วก็ register หรือว่าสมัครให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็เติมเงินเข้า wallet นะครับ เดี๋ยวไปพูดถึงอีกทีนึง นะ ในส่วนของร้านค้าเองนะครับ ก็ต้องลงทะเบียน นะครับ ยืนยันตัวตน กับทางเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ ถึงจะ ขึ้นมาที่แอปเป๋าตุงได้นะครับว่า มีการใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ ในส่วนของรายละเอียดนะครับ ก็คือจะใช้ได้ตั้งแต่เวลา หกโมงนะถึง ยี่สิบสาม นาฬิกานะครับ หรือว่า ห้าทุ่ม นะครับ ตัดสิทธิ์นะครับ ถ้าว่าเราลงสมัครแล้วเนี่ย หากไม่ใช้สิทธิ์นะครับ ภายใน สิบสี่ วัน เราจะโดนตัดสิทธิ์ออกนะนะครับ อย่าลืมไปใช้กัน นะครับ ในส่วนของการหักสิทธิ์นะครับ ถ้าเกิดว่าในวันนั้นเราใช้ยอดที่เขากำหนดมาเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไม่หมด นะครับ เขาจะยกยอดเข้ารวมนะครับ รวมกับยอดที่เรามีอยู่ นะครับ เราก็ไปใช้ในครั้งถัดไปได้นะ ตรงนี้นะครับ ในฝั่งของประชาชนนะครับ เราจะใช้สิทธิ์ ผ่านแอปเป๋าตังนะครับ เราต้องโหลดแอปเป๋าตังมาก่อน นะครับ แล้วก็เติมเงินเข้าไปผ่าน G Wallet นะ ก็คือการเติมเงินเนี่ยจะเติมผ่านแอปพลิเคชัน ของแบงค์แบงค์นั้นนะ หรือว่า ตัว คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ ในส่วนของร้านค้าเนี่ยเหมือนกัน ก็คือต้องลงทะเบียนในส่วนของถุงเงิน ตัวตัวถุงเงินเองเนี่ยนะครับร้านค้าณปัจจุบันเนี่ยคือลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าเป็นร้านประชารัฐเดิมนะครับเคยเข้าร่วมโครงการกับประชารัฐเดิม ให้ไปติ๊กในเว็บไซต์นะแล้วรอประมาณสามวันประมวลผลนะครับเขาก็จะอัปเดตให้เราเลย นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอ่าอัปเดตแล้วไม่ได้เนี่ยหรือว่าเป็นร้านค้าที่ยังไม่เคยร่วมโครงการกับภาครัฐเลยเนี่ย เราก็ต้อง มันจะมีใบนะครับใบ ให้เรากรอกอยู่นะใบให้เรากรอกนะครับลองลองไปขอกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นธนาคารกรุงไทยเอง นะหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะมีในส่วนของเอกสาร นะครับในส่วนของหน้าตาของเอกสารเนี่ย นะครับมันก็จะบอกว่าให้เป็นร้านค้ายืนยันโดยผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านต้องยืนยันให้เรา แล้วก็ไปยื่นกับเจ้าหน้าที่ นะครับลองติดต่อธนาคารกรุงไทยใกล้บ้านท่านดูก็ได้นะครับว่าต้องยื่นต้องยื่นกับที่ไหนเพราะว่า อย่างในตัวจังหวัดผมเองนะครับก็มีการยื่นนะครับกับธนาคารได้เหมือนกันแต่ว่าเขาจะเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆนะครับไปทุกอำเภอ นะครับประมาณนี้แต่ว่ามันต้องมีการเอกสารรับรองจากผู้ใหญ่บ้านก่อน นะครับ สำหรับการใช้สิทธิ์นะครับ สำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ย ที่เราได้ลงทะเบียนแล้วด้วยนะนะครับเราลงทะเบียนแล้วเราได้สิทธิ์แล้วนะครับมีข้อความ เอส เอ็ม เอส แจ้งมาหาเรานะครับเราได้มีการติดตั้งแอปเป๋าตังจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับการติดตั้งแอปเป๋าตังเนี่ย เราสามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเองเลยนะ นะครับลองยืนยันตัวตนก็คือมันจะมีการยืนยันตัวตนแล้วก็ ทำตามขั้นตอนนะครับ มีการสแกนหน้า นะครับถ้าเกิดว่าเราทำตามทุกอย่างแล้วแล้วมันไม่ได้ นะครับทำแล้วเนี่ยมันไม่ได้จริงๆอ่ะให้ไปติดต่อธนาคารกรุงไทยทุกสาขา นะครับนำบัตรประชาชนที่เป็นแบบชิปการ์ดนะครับถ้าเป็นแบบที่ยังไม่มีชิปการ์ดเป็นแบบรุ่นเดิมเนี่ยรุ่นเก่าให้ไปทำใหม่ก่อน นะครับมันจะต้องเสียบบัตร นะครับและตัวการ์ดมันต้องอ่านได้ด้วยนะ นะครับคราวนี้นะการรับสิทธิ์เนี่ยก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะต่อวันต่อคนนะครับไม่เกินอ่าเริ่มตั้งแต่ หกโมงเช้านะครับถึงห้าทุ่มนะ นะครับแล้วก็เติมเงินเข้าไปผ่าน G Wallet นะครับผ่าน G Wallet ผ่านแอปพลิเคชันผ่าน คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็ใช้ได้เลยนะแล้วก็ตามหาร้านค้าซึ่งเราสามารถ search ดูร้านค้าได้ด้วยนะครับผ่านแอปพลิเคชันหรือว่าผ่านหน้าเว็บไซต์ก็ได้ว่าแถวบ้านเราเนี่ยมีร้านค้าอะไรบ้าง นะครับ ไม่ยากนะครับไม่ยากก็คือ อ่าการการใช้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเคยผ่านโครงการภาครัฐมาแล้วเนี่ยก็คือจะค่อนข้างที่จะคุ้นเคยนะ นะครับไม่ยากมากนะครับ วิธีการใช้แอปเป๋าตัง นะครับก็คือปัจจุบันเนี่ยถ้าใครยังไม่มีให้โหลดมาก่อนนะครับผ่าน Google Play ผ่าน App Store นะครับ พอเราโหลดเสร็จแล้วเนี่ย นะครับก็คือเราเนี่ย ต้องใส่เบอร์โทรเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็รอรับ โอ ที พี นะครับทาง เอส เอ็ม เอส พอเราได้ โอ ที พี แล้วเนี่ยให้เรากดติ๊กนะครับยินยอมนะครับในส่วนของเงื่อนไขการให้บริการ ตอนอ่า ตอนยืนยันตัวตนนะครับ เลือก G Wallet ก่อนนะครับ อันดับแรกเพื่อยืนยันตัวตน กรณีที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราเคยลงทะเบียนแล้วเนี่ย เลือกเข้าใช้งาน G Wallet เพื่อยืนยันตัวตนนะครับ แต่กรณีที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเลยนะครับ ให้เลือกลงทะเบียน G Wallet กับโครงการ นะครับ ตามภาพเลยนะ นะครับ แล้วก็ยอมรับในการให้ข้อมูลและให้ความยินยอมข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พอตอนนี้นะมันจะมีให้เลือกนะครับ อยู่สองหน้าจอ ในระหว่างของถ้าเราเคยมียืนยันผ่านอ่า เคยมีแอปสิ เคยมีแอปนะครับ กรุงไทย เน็ก นะเรามีอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ต้องระบุพินหกหลัก หรือว่าถ้าเกิดว่าจะยืนยันด้วย บัตรบัตรประชาชน แล้วก็บัตร เอ ที เอ็ม นะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน นะครับ พอไปถึงหน้าตรงนี้ถ้าเราผ่านขั้นตอนนี้ไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นในการส่วนของการสแกนบัตรประชาชน นะครับ แล้วก็สแกนใบหน้า นะ เพียงเท่านี้นะครับ ลองทำตามคำสั่ง นะครับ ทำตามขั้นตอนดูนะครับ ถ้าเกิดว่าถึงขั้นตอนนี้เราทำไปแล้วเนี่ย แล้วมันไม่ได้จริงๆเนี่ย การยืนยันตัวตนเนี่ยอาจจะต้องไปทำที่ธนาคาร นะครับ ถ้าเราทำเองแล้วมันไม่ผ่านนะ นะครับ ในการเติมเงินนะครับ ผ่านตัว G Wallet เนี่ย นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีแอปกรุงไทย นะครับ หรือว่าธนาคารต่างๆเนี่ย เราต้องเข้าไปที่เป๋าตังก่อนนะ พอเราเข้าไปที่เป๋าตังเสร็จแล้วเนี่ย เราต้อง อ่ากดเติมนะครับ มันจะมีให้เลือกสองอัน ในระหว่างของเลือก คิว อาร์ Code กับเติมผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารนั้นๆ ที่เรามีอยู่ นะครับ ในส่วนของที่เรากดเติมผ่านธนาคารเนี่ย มันก็จะมีตัวเลข ของ G Wallet มาให้เรา แล้วเราก็เอาตัวเลข G Wallet สิบห้า หลักตรงนั้นน่ะ นะครับ มาใส่ในแอปของธนาคารกรุงไทย นะครับ ของธนาคารกรุงไทยเนี่ย ให้เราเปิดแอปธนาคาร แล้วก็เลือกในเมนูเติมเงิน เติมเงินนะครับ แล้วก็ใส่คำว่าเติมเงิน G Wallet เข้าไป ใส่เลข สิบห้า หลักที่เราได้จากแอปเป๋าตัง แล้วก็ใส่จำนวนเงิน นะครับ แล้วก็กดยืนยัน ใส่รหัสพิน เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้รับเงินแล้ว ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้ามันมี คิว อาร์ Code เราก็สามารถยิง คิว อาร์ Code สแกน ได้เลยเหมือนกันนะ นะครับ เพียงง่ายๆเท่านี้ เราก็สามารถใช้เงินได้แล้วนะครับ คราวนี้จะมีอีกทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ เป็นวิธีที่คลาสสิกมากๆ ก็คือเติมผ่าน เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยนะครับ ถ้าเราเป็นหน้าจอใหม่ นะครับ ให้เลือกเติมเงิน เลือกเติมเงินพร้อมเพย์ แล้วก็ประเภทบัญชี แล้วก็ระบุหมายเลขนะครับของ G Wallet สิบห้า หลัก แล้วก็จำนวนเงินใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็กดยืนยัน นะครับ แล้วก็จะมีอีกอ่าในส่วนของหน้าจอเก่านะ หน้าจอเก่าของตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ย นะให้เราเลือกเติมเงินเหมือนกัน แล้วก็สมัคร แล้วก็บริการพร้อมเพย์เติมเงินพร้อมเพย์ เลือกประเภทบัญชีนะครับ แล้วก็ระบุเลยนะครับ หมายเลข G Wallet สิบห้า หลัก และจำนวนเงินเข้าไปนะครับ เพียงเท่านี้ก็กดตกลง เราก็จะใช้เงินในส่วนนี้นะครับ ก็คือจะเข้าในตัว Wallet ในเป๋าตังของเรานะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะออกไปใช้สิทธิ์กับโครงการต่างๆได้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ค้นหาร้านค้าผ่านแอปพลิเคชันก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะค้นหาผ่านตัวเว็บไซต์ คนละครึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการใช้เงินนะครับ ในโครงการคนละครึ่งนะครับ ขอบคุณครับ